ก็สวัสดีคนดูทุกท่านนะครับ วันนี้ผมก็เพิ่งตื่นนอนครับ ไม่มีอะไรทำก็จะมารีวิวคอมที่เพิ่งซื้อมานะครับ เพิ่งซื้อมายังไม่ถึงเดือนครับ ก็จะเป็นซื้อมาจาก Lazada นี่นะครับ ชุดนี้แหละครับ ซื้อมาแค่ตัวคอมตัวคอมอย่างเดียวครับ ตัวจอกับแป้นพิมพ์เนี่ยซื้อแยกออกมาครับ เนี่ยครับ ให้ดู สเปคคอมก็เดี๋ยวให้ดูกันนะครับ สเปคพอใช้ครับ เพราะว่าผมซื้อมาพอใช้งานก่อน ไม่ถึงกับแรงเท่าไหร่ แป๊บนึงนะครับ แป๊บนึงช่วงนี้โควิดก็ทุกท่านก็ดูแลตัวเองดีๆนะครับ
Okay.
นี่นะครับ มองเห็นไหมครับ อ่า ตัว เอามันจะเป็น ซี พี ยู Intel นะครับ Core สอง แรมก็สี่จิกนะครับ ส่วนการ์ดจอหนึ่งจิกนะครับ ถือว่าไม่แรงนะครับ ระบบปฏิบัติการแบบ หกสิบสี่ บิต แบบประมวลประมวลผลกลางก็สถาปัตยกรรม หกสิบสี่ Windows สิบ Pro นะครับ แต่ที่ผมลงนี้ยังไม่ใช่ของเต็มนะครับ นะส่วนแป้นพิมพ์ก็จะเป็นของ Rasic นะครับ ไม่รู้ผมพูดถูกไหมนะครับ ขออภัยด้วย หน้าจอก็จะเป็นหน้าจอโทรทัศน์นะครับของ Samsung นะครับ พอดีว่าไม่ได้ซื้อจอใหม่นะครับ แล้วภาพมันก็จะไม่ดีเท่าไหร่
Okay.
มันเฟรม frame rate มันแค่ไม่เท่าไหร่เองครับ มันไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ เนี่ย เนี่ยมันเป็นอะไรไม่รู้ พอใช้เครื่องซักผ้าก็จะเป็นอย่างนี้ครับ ความเร็วนะครับของของเครื่องนี้ผมให้อยู่ที่สัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่ถือว่าแรงมากก็พอใช้งานได้ ส่วนมาดูมาดูที่ตัวคอมครับ นี่ก็จะมีไฟ อาร์ จี บี นะครับ แล้วก็มีไฟ อาร์ จี บี ที่ซิงค์ ซี พี ยู นะครับ แล้วก็จะมีไฟ อาร์ จี บี ข้างหน้าครับ ข้างในก็มีการ์ดจอหนึ่งตัว แรมสองตัว ตัวละสองจิกครับ เดี๋ยวผมกะว่าจะมาอัพเพิ่มที่หลังนะครับ ส่วนใครที่สนใจคอมแบบนี้ครับผมก็จะทิ้งลิงก์ร้านไว้ให้ข้างล่างนะครับ เดี๋ยวผมมาลองเทสให้ดู อ่า ลืมขอไปครับ ลืมบอกราคาไป ซี พี ยู ตัวนี้นะครับ ซื้อมาที่ ทั้งรวมรวมส่งก็ด้วย เอ๊ะ ไม่ใช่ ซี พี ยู ดิ คอมตัวนี้ครับ ทั้งราคารวมส่งเลยนะครับ ก็ตกอยู่ที่ สามพันห้าร้อย บาทนะครับ เพราะว่า สเปคมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ ราคาก็ drop ลงมาแต่ว่าพอใช้งานได้ ส่วนเมาส์กับแป้นพิมพ์นี่ก็อยู่ที่ ราคา ตีว่า สี่ร้อย ดีกว่าครับ สามร้อยแปดสิบ บาท ตีว่า สี่ร้อย ส่วนจอนี้ครับ ตอนซื้อมาก็ อ่า ประมาณ สามพันห้าร้อย เนี่ยแหละ สามพันห้าร้อย รวมค่าใช้จ่ายทั้งหมดก็จะมีปลั๊กไฟ ปลั๊กไฟ ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท แล้วก็ตัวรับสัญญาณ Wi-Fi แบบ ยู เอส บี สามจุดสอง ก็ กี่บาทแล้วนะซื้อมา สั่งมาในเว็บ Shopee มัน แปดสิบ บาทนี่แหละครับ รวมส่งก็เก้า เก้าสิบ ร้อยยี่นี่แหละประมาณนี้ อ่า นี่ทุนทั้งหมดก็รวมตีเท่าไหร่แล้ววะ เดี๋ยวคิดแป๊บนึง สามพันห้า เจ็ดพัน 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 ตีว่า เจ็ดพัน ห้า หกร้อยอะ ตีว่า เจ็ดพันหกร้อย เจ็ดร้อยอะ เจ็ดพันหกร้อย บาท ก็ หนักหนาสาหัสอยู่นะ สำหรับเด็กอายุเท่านี้ อ่า เดี๋ยวมาดูกัน อ่า ส่วนภาพเคลื่อนไหวนี่ใครอยากรู้นะครับ ว่าทำยังไง เดี๋ยวคลิปต่อไปผมก็ จะมาสอนทำนะครับ อ่า ก็ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้า